สวัสดีค่ะพบกับช่อง Boss Bam ค้าขายแบบบ้านๆนะคะ วันนี้แม่หน่อยจะมารีวิวร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่นะคะ ของจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ชื่อร้านนะคะตั้งโง่ฮงค่ะ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับธนาคารออมสินนะคะ แล้วก็สถานีตำรวจ จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวแม่หน่อยจะพาเข้าไปดูข้างในร้านนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆเข้ามาก็จะมีสินค้าหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่เพื่อนๆจะนำไปใช้ทำเบเกอรี่ ทางร้านทั้งขายส่งและก็ขายปลีกนะคะเพื่อนๆ มายองเนสก็จะมีหลายแบบหลายยี่ห้อให้เลือกนะคะ ของที่แม่ค้าส่วนใหญ่ก็ จะมาซื้อที่นี่นะคะ ของจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งเค้กก็มีนะคะ อุปกรณ์ทำน้ำปั่นก็จะมีนะคะเพื่อนๆ ของเยอะมากนะคะ ทางร้านก็จะแบ่งเป็นโซนๆนะคะ สินค้าที่แม่หน่อยนำไปทำขายแล้วก็ นำไปทำ เอ่อวิดีโอเผยแพร่ให้เพื่อนๆดูส่วนใหญ่ก็จะมาจากร้านนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นผงโกโก้ อุปกรณ์วิปปิ้งครีม เนี่ยค่ะไส้ไส้ถั่วแดง ถั่วเขียวไส้ เผือกนะคะ ที่แม่หน่อยเคย พาทำไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกล่องใส่เค้กและก็อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ทางร้านก็จะมีอุปกรณ์เบเกอรี่หลายอย่างนะคะเพื่อนๆ ไม้พายก็จะมีนะคะ ช้อนตวงแล้วก็ ถาดหลุมนะคะแม่หน่อยก็ซื้อที่นี่นะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกแก้วน้ำนะคะ แล้วก็กระดาษรองอบนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ สินค้าเยอะมากนะคะ ใครที่อยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ก็ขอเชิญแวะมาอุดหนุนทางร้านได้นะคะ เดี๋ยวแม่หน่อยจะพาไปดูฝั่งนั้นนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ถ้ามาร้านนี้ถือว่าครบมากๆนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น กล่อง กล่องที่แม่หน่อยใช้ใส่ขนมนะคะ เนี่ยค่ะ มีให้เลือกมากมายเลย รวมทั้งถุงใส่เฟรนช์ฟราย ใส่แฮมเบอร์เกอร์นะคะ เดี๋ยวแม่หน่อยก็จะพาทำแฮมเบอร์เกอร์นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ มีเยอะมาก <laughs> มีถุงมีแป้งมีอะไรครบทุกอย่าง เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยว ลายตาสักนิดนะคะ แม่หน่อยไม่มีไม้กันสั่นนะคะ สี สีต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำ แล้วก็แบบผงนะคะ เพื่อนๆ อุปกรณ์น้ำปั่น เนี่ยค่ะ แม่ค้าส่วนใหญ่ก็จะมาซื้อของจากร้านนี้นะคะ มีทั้งของใช้ด้วยค่ะ อุปกรณ์เกี่ยวกับวันเกิดนะคะ เพื่อนๆที่สนใจอยากจะทำเบเกอรี่นะคะ ก็มาซื้อของที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เทียนวันเกิด coating นะคะ สีต่างๆค่ะ มีสีเหลือง สีม่วง สีเขียว สีส้มนะคะ สีขาว สีชมพู แล้วก็รสช็อกโกแลตนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ของเยอะมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะละกอสีนะคะ เนี่ยค่ะ ที่แม่หน่อยเคยทำลงคลิปนะคะ ก็จะมีเนยต่างๆ พริกเผานะคะ แป้งชนิดต่างๆในการทำขนมนะคะ มีหลากหลายยี่ห้อมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ บัตเตอร์ครีม ทู in วัน ก็มีนะคะ แล้วก็ประเภทข้าวสารถั่วต่างๆก็มีค่ะเพื่อนๆ ถือว่าเยอะมากๆนะคะ หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่สามารถหาซื้อสินค้าได้นะคะ ก็ทักมาที่ร้านได้นะคะ เดี๋ยวแม่หน่อยจะลงเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ของทางร้านนะคะ ทางร้านมีบริการจัดส่งออนไลน์ด้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่สนใจก็ลองทักทางร้านดูนะคะ นี่ค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้แม่หน่อยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ